นี่ครับผมพาท่านมาดู สวนสาธารณะที่ ตรงนี้คือตึกแฝดของมาเลเซียนะครับ ซึ่งบริเวณอีกด้านหนึ่งก็จะมีสวนสาธารณะ สวยงามนะครับ มีน้ำตกน้ำพุ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมากเลยท่านดู เห็นไหมครับ มันจะเล่นน้ำโอ้โหถ้ากลางคืนน่าจะสวยนะครับ คนเยอะมากเลยนะครับ คล้ายๆลักษณะเหมือนกับไอคอนสยามอะไรประมาณนี้ มาดูนะครับ สวยทีเดียวเลย เดี๋ยวพา ลงไปชมนะครับ ว่า ท่านดูน้ำตก น้ำพุสวยงามแล้วข้างหลังเป็นตึกนะครับ งดงามครับ ถ้ามาเที่ยวมาเลเซียนะครับ อย่าลืม จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องมาตึกตรงนี้ ท่านดู ผู้หญิงแขกเขาใส่ชุดดำๆนะครับ นี่เราดู ประชาชนนักท่องเที่ยวมาเยอะทีเดียว เห็นไหมครับ ท่านดูคนเยอะจริงๆเลย เที่ยวแล้วเพลิดเพลินนะครับ เป็นกำไรชีวิตอย่างหนึ่ง ของมนุษย์เราถ้าได้ทำงานก็ได้เป็น ส่วนที่กำไรชีวิตของคนเรา คนเราเกิดมาก็ไม่ได้ อายุเท่ายืนยาวเท่าไหร่ เราต้องหาความสุขนะครับ ถ้าดูข้างบนเป็นตึกเป็นโรงแรมท่านเห็นไหมครับ สวยงามทีเดียว ตึกโคนะครับ ตึกแฝดที่มาเลเซียแห่งนี้ ตรงนั้นก็มี สะพานลอยเห็นไหมครับ เดินเพลิดเพลินเลย ตึกตรงนี้เป็นห้างสรรพสินค้าที่ผมเดินออกมานะครับ เขาเขียนว่าชิโนคูนิยะ เห็นไหมครับดู อิเซตันโอ้แหล่งเขาเรียกว่า สรรพสินค้าที่มีคนมาเที่ยวเยอะ ตึกสวยงามทีเดียวเห็นไหมครับ สุดยอดเลยนะครับ PNB ตึก PNB นี่คือแหล่งท่องเที่ยว ส่วนหนึ่งโอ้ได้รับความนิยมมากเลยนะครับ คนก็มาเยอะแยะนะครับ นี่ข้างบนก็จะเขียนเป็นภาษา ภาษามาเลเซียนี่นะครับ ตึกแฝดที่ผมได้มาท่องเที่ยวอยู่วันนี้เห็นไหมครับ กลางคืนถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาท่านมาชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เพลิดเพลินกับการ ท่องเที่ยวมาเลเซีย สวยๆแห่งนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมีอะไรดีๆจะเก็บอีกนะครับ